อันนี้ก็เป็นภูเขาไฟนะคะ ภูเขาไฟที่มอดมานานแล้ว จะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ คือภูเขาไฟเนี่ย มันจะไม่ ให้ดู เนี่ย มันจะไม่แน่นนะ สามารถขุดได้เนี่ย สามารถขุดได้ เนี่ย รอยเขาขุดเข้าไปเป็นโพรงเข้าไปเนี่ย ขุดเข้าไปได้นะคะ บางคนก็อาจจะมาขุดเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนหินเนี่ย เดี๋ยวก่อน คือหินที่แบบเนี่ยเห็นไหม สามารถแกะ ถ้าเอาจอบมาเนี่ยมันก็จะพัง หรือเอาเสียมมากระแทกนะ มันก็จะพังนะ รอยเขาขุดเข้าไปเป็นโพรงเข้าไปเลยนะ เป็นโพรงเข้าไป รอยขุดเห็นไหมคะ อันนี้ให้คนที่ไม่เคยเห็นภูเขาไฟใกล้ๆ เนาะ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นข้างๆ ทางนะ คนก็จะเข้ามา บางคนจะจอดมาเป็นห้องน้ำสวนสาธารณะอะ มาเยี่ยวมาอะไรกันได้เนี่ย ก็จะขุดกันเนี่ย แล้วก็ข้างนู้นก็จะเป็นภูเขา <coughs> โอ้ย โอ้ย ขอโทษ เป็นภูเขา <coughs> เอา คนถ่าย เป็นเทือกสวนไร่นานะ นี่ก็เป็นถนนหนทางวิ่ง รถวิ่งไปแล้ว แล้วเป็นนาข้าว เดี๋ยวให้ดู <coughs> เอา แพ้เกสรดอกไม้คนถ่าย นี่นะ ข้าวนะ ยกให้ดูแล้วกัน ไม่ได้ปีนขึ้นไป เป็นนาข้าว อันนี้เป็นภูเขาไฟ ถ้าขึ้นไปก็จะเป็นปล่องนะ เป็นปล่อง เป็นปล่องที่มอดแล้ว